มาแล้วครับขบวน ห้าสามหก นะครับ กำลังจะผ่านเมืองพล สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ถ้าเป็นถ้าทำรถด่วนนี่ขับไล่ตามไม่ทันนะครับ ฮิตาชิ แต่อันนี้พอดีทำรถสินค้าเลยวิ่งช้านะครับ <laughs> ไปแล้วครับขบวน ห้าสามหก อีกสิบกว่านาทีขบวน สี่หนึ่งแปด ก็จะเข้าเมืองพลแล้วนะครับ ไม่ถึงสิบครับประมาณอีกแปดนาทีครับ สี่หนึ่งแปด จะเข้าเมืองพล